ผลการงานที่ดูโดดเด่นมากๆในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์เนี่ยตรงหนีไม่พ้นนะครับทำให้ตัวกรุงไทยเนี่ยขยับขึ้นมาจาก นะระดับราคาขึ้นมาถึงระดับที่23 บาทผมคิดว่าก็คงจะเต็มที่ของเขาแล้วเพราะเขาได้3บาทกว่า3บาทกว่าเล่นด้วย PE ของตัว กรุงไทยแล้วเนี่ยระดับราคา23 บาทก็เป็นราคาที่ค่อนข้างเต็มนะครับในขณะที่ตัวแบงก์เทพเนี่ยที่ระดับราคาปิดไปอยู่ที่ระดับราคา156 บาทเนี่ยเป้าหมายผมคิดว่า อาจจะขยับไปที่160ถึง165 บาทในขณะที่ตัว กสิกรไทย159 บาท 50 ตังค์ก็เป้าหมายเดิมฮะ165 บาทไม่น่าเกินนะครับจากผลการงานที่ออกมาแต่ต้องยอมรับว่าผลการงานทั้ง3แบงค์นี้ดีในขณะที่ไทยพาณิชย์เนี่ยเนื่องจากผลการงานใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะฮะเพิ่มขึ้นมาแล้วฮะแต่เพิ่มขึ้นมาไม่มากนักนะ125 บาท นะครับถึง130 บาทน่าจะเป็นเป้าหมายของตัวไทยพาณิชย์ได้ ตัวของทิสโก้เนี่ยฮะที่น่าเป็นห่วงแต่ทิสโก้เขาไปเล่นประเด็นของการที่จะจ่าย dividend นะเพราะฉะนั้นตัวทิสโก้ให้ระมัดระวังหน่อยละกันนะที่ระดับราคา100นะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเบอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นแบงค์ที่ผลออกผลการงานมาอ่อนตัวกว่ารอบที่ผ่านมา ตัวหุ้นแบงค์ใหญ่ที่เป็นตัว TTB นะออกผลการงานมาค่อนข้างดีก็2บาทถึง2บาท10 ตังค์นะจะเป็นเป้าหมายของตัวของแบงค์นะครับก็เป็นเล่นตามผลการงานรอบนี้เนี่ยผมคิดว่า ในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่จะมีอย่างต่อเนื่อง ดูจากกลุ่มอุตสาหกรรม มีอีกตัวหนึ่งถ้าพูดไม่พูดเดี๋ยวเขาจะว่าตำหนิได้ KKP นะครับ KKP ผลการงาน KKP เป็นลักษณะ ผมเข้าใจว่าจะเป็นลักษณะของการที่ใกล้เคียงมีการ rebound กลับนะมีการ rebound กลับจาก ปีที่ผ่านมานะครับก็จากการที่แย่ลงเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาเพราะนั้น KKB ก็ KKP นะก็เป็นลักษณะของการ rebound นะฮะระดับราคาหุ้นเป้าหมาย54 บาทถึง60 บาทนะน่าจะเป็นเป้าหมายของตัวของ KKP ได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องผลงานของ แบงก์โดยภาพใหญ่ทั้งหมดนะฮะส่วนต่อเนื่องของตัวแบงก์เนี่ยเนื่องจากข่าวทั้งหมดเนี่ย มีการท่านเพื่อนนักลงทุนทุกท่านคงพอทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งวันที่ทางคุณทรัมป์ประกาศวันที่1 กุมภานะจะมีการประกาศนะฮะขณะนี้การประกาศขึ้นภาษี 10% จากจีนก็ประกาศแล้วนะครับแล้วก็มีแคนาดานะครับมีตัวแคนาดามีตัวของ เม็กซิโก มีแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็มียุโรปนะที่ประกาศการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นภาษีนะฮะแต่ตลาดหุ้นในยุโรปก็ยังไม่ได้ค่อยมี ผลเท่าไหร่นักนะฮะก็คงจะต้องตามกันต่อไปนะฮะมันมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางคุณทรัมป์ประกาศในแง่ของการที่จะเพิ่มกำลังการผลิต น้ำมัน นะฮะ ในพลังงานนะในรูปของน้ำมันให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ออกจากอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านประกาศนะฮะ การผลิตน้ำมันเนี่ยจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนะครับเป็นลักษณะของการปรับตัวในทิศทางที่อ่อนตัว เมื่อคืนนี้ตลาดน้ำมันในตัวของ WTI เองในตัวของ เบนซ์เองนะก็เป็นลักษณะของการอ่อนตัวด้วยนะครับเพราะนั้นใครที่เล่นในกลุ่มของน้ำมันอยู่ นะก็เพิ่มความระมัดระวังแล้วกันนะฮะอาจจะเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวนะครับในกลุ่มของน้ำมันก็กลุ่ม leasing ในแง่ของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่มีลักษณะของการเขากำลังมองว่าขณะนี้เนี่ยถ้าคุณทำเล่นด้วยการเพิ่ม กำลังการผลิตน้ำมัน นะ แล้วขณะเดียวกันเป็นการเพิ่มภาษีด้วยเนี่ยมันจะทำให้ภาวะเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะ อยู่ในทิศทางยังคงอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสูงเพราะนั้น การเพิ่มหรือการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงจะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับอาจจะไม่ได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาคงจะต้องครั้งนี้เนี่ยการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นนะในปลายเดือนนี้นะต่อถึงเดือนหน้าเนี่ยคงจะไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคงจะไปกันอีกทีนึงข่าวที่ตามกันอยู่ก็คือเดือนมิถุนายนนะอาจจะต้องข้ามไปถึงตอนนั้นอาจจะต้องไปดูผลของการที่คุณทำ จะเล่นในบทบาทของการที่เพิ่มกำลังการผลิตนะในน้ำมันเนี่ยนะครับเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันเนี่ยกับภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะมีการมากน้อยขนาดไหนนะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ในแง่ของการค้า อุตสาหกรรมต่างๆคุณทำได้ลีดในแง่ของการที่ประเทศต่างๆที่คุณทำคือสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการค้าต่างๆเนี่ยอาจจะ การส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาอาจจะ มีต้องทบทวนต้องดูแลต้องใกล้ชิดมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมในแง่ของการส่งออกทั้งหมดนะคงจะต้องติดตามว่าในแต่ละจุดของอุตสาหกรรมนั้น นะทาง คุณทามคิดอย่างไรอยู่นะครับก็คงจะต้องดูกันว่ามันมีการพูดกันว่าอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตจากจุดต่างๆเข้าสู่ประเทศไทยแต่ผมคิดว่ายังไม่น่าที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้นตลาดหุ้นยังไม่ได้รองรับในอุตสาหกรรมนี้เลยนะขณะนี้ตลาดหุ้นกำลังรองรับอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม ในแง่ของตัว ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในแง่ของตัว ICT นะครับแล้วก็ part ต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการที่จะ เขามองกันถึงขั้น ในแง่ของการที่จะเดินทางไปปักธงในที่ ดาวอังคารกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองเพิ่ม ผมไม่คิดว่าก็มีสิทธิ์มองกันไปได้นะว่าจะไปต่อสู้กันจะไปแย่งชิงกันจะไปยืนอยู่กันบนดาวอังคารนะฮะไปดูสินทรัพย์ในดาวอังคารเพื่อเอามาใช้จ่ายในประเทศไทยในโลกนี้นะก็คงจะเป็นเรื่องของการคิดกันเพราะฉะนั้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคลาวด์นะธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับคลาวด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฟื้นตัวของตัวของทรูนะเห็นได้ชัดเจนว่าทรูนั้นมีความแข็งแรงมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนนักลงทุนอย่าลืม สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือการรวมตัวกันของตัว กราฟกับตัวอินทัชนะที่จะเกิดขึ้นในภายในครึ่งปีแรกเนี่ยนะจะเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้ กลุ่มของ ICT กับกลุ่มของพลังงานในตัวของกราฟเนี่ยนะได้รับผลพวงในแง่ของความให้ความสนใจ บริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องด้วยขณะนี้เนี่ยมีการขอซื้อนะครับก็คือตัว Advance นะครับตัว Advance นะครับตัว Advance นั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้กลุ่มของ InTouch กลุ่มของ Gulf นะฮะจะได้รับผลพวง จากการทำธุรกิจคลาวด์จากการทำธุรกิจที่ต่อเนื่องกับธุรกิจที่จะมาจากทางสหรัฐอเมริกาหรือแนวทางของตัวธุรกิจในสหรัฐอเมริกา กลุ่ม leasing เองผมเริ่มเห็นมีการขยับในแง่ของตัวหุ้น MTC เพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในตัวสวัสด์เอง นะครับหรือในตัวแต่ตัว leasing ตัวเล็กๆนะฮะยังไม่ค่อย ได้มีการขยับมากนักนะอาจจะเป็นเรื่องของมีผลกระทบจาก ในแง่ของตัว ภาวะเศรษฐกิจภายในนะฮะซึ่งทางนี้ตอนนี้เนี่ยท่านนายกก็เดินทางนะฮะแล้วก็คุย กับการค้าระหว่างประเทศอีกกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมเห็นหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาล BDMS เองลงไปกรองอยู่ที่ระดับ23 บาทกว่าๆนะครับแล้วเริ่มมีการขยับเพิ่งเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นสักวัน2วันเนี่ยนะในขณะที่ตัวบำรุงราษฎร์ยังเป็นลักษณะยืนทรงๆตัว มีหุ้นอีกตัวหนึ่งคือบางกอกเชน BCS นะฮะที่ยังจมอยู่ข้างล่างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลขณะนี้ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่ระดับราคาต่ำมากนะฮะต่ำมาก ถ้าสามารถลงทุนได้ระดับกลางสักประมาณ3เดือนข้างหน้ารอผลการงานรอบนี้กับผลการงานรอบใหม่ที่เข้ามาในไตรมาสหนึ่งนะฮะผมคิดว่าคงจะดีขึ้นนะอย่างไรก็ตามครับเพื่อนนักลงทุนที่ฟังรายการอยู่เนี่ย วันที่ 22 กุมภานะฮะเราจะเอาผลของผลการงานทั้งหมดเนี่ยนะไป ไป ทำงาน นะที่บริษัทนะฮะที่ตรงบุญถาวรนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะไปฟังผลการงานรอบนี้นะครับแล้วไปดูกับกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่เราควรจะลงทุนถ้าท่านมีนิสัยอย่างนี้อยากลงทุนท่านอยากลงทุนอะไรเราจะไปหาหุ้นให้ท่านวันนั้นนะครับเหมาะสำหรับท่านนะฮะไม่ใช่เหมาะสำหรับเราละ เราสมมติว่าท่านเป็นนักลงทุนประเภทเล่นรอบควรจะเป็นกลุ่มไหนถ้าเป็นนักลงทุนเล่นระยะกลางควรจะเป็นกลุ่มไหนซึ่งถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวต้องเรียนให้ทราบก่อนว่านะตอนนี้เนี่ยความผันผวนของตลาดข้างนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างเยอะอย่างไรก็ตามครับวันที่22 กุมภาพันธ์เนี่ยเราจะมีงานตั้งแต่ 9:30 นถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ 9:30 นถึงเที่ยงครึ่งถ้าใครสนใจผมขออนุญาตฝากเบอร์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ 081 939 4391 081 939 4391 น้องรองรับอยู่เข้าใจว่าจะขณะนี้เนี่ยมีคนรองรับคนอยู่ประมาณ 30-40 คนแล้วนะฮะเราจะจัดสักประมาณ60 คนนะยังมีที่เหลืออยู่ประมาณสัก20 ที่นะครับฝากไว้แล้วกันภาพของตลาดเนี่ยทาง SL มองว่าตลาดคงไปได้ต่อแล้วก็เป้าหมาย 1,400 นะครับอันนั้นเป็นเป้าฮะโอเคครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับผม